สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวและสาธิตการประกอบก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าแบบหมุนได้รอบทิศทาง หนึ่งพันแปดสิบ องศาเลยนะครับรุ่นนี้รองรับทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับต้องใช้งานร่วมกับสายน้ำดีที่เป็นแบบก๊อกผสมนะครับแบบสองเส้นและวาล์วคู่แบบหนึ่งออกสองถึงจะใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผมปกติแล้วภายในกล่องก็จะให้อุปกรณ์มาครบนะครับพวกซีลแหวนต่างๆตัวก๊อกดูดีดูแข็งแรงดีทีเดียวเลยครับทีนี้มาเริ่มประกอบก๊อกเข้ากับอ่างล้างหน้ากันนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็ต่อสายน้ำดีเข้ากับก๊อกทั้งสองเส้นก่อนนะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีซีลกันรั่วให้อยู่แล้วนะครับต่อไปก็ยึดก๊อกลงบนอ่างนะครับเอาเกลียวท่อตัวใหญ่เนี่ยมาต่อกับก๊อกให้เรียบร้อยแล้วก็เสียบลงไปได้เลยนะครับวางในตำแหน่งที่ต้องการจากนั้นใช้แป้นยึดและน็อตล็อกจากด้านล่างให้แน่นนะครับก๊อกจะได้ไม่ส่ายเวลาใช้งานทุกคนจากนั้นต่อสายน้ำดีเข้ากับวาล์วคู่นะครับจุดนี้ใช้เทปพันเกลียวช่วยสักหน่อยจะดีนะครับขันให้แน่นพอดีไม่ต้องอัดแน่นมากนะครับเดี๋ยวเกลียวจะเสียเอานะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วทดสอบหัวก๊อกนะครับว่าสามารถหมุนได้ทุกทิศทางอย่างสะดวกไหมนะครับเอียงซ้ายขวาบิดขึ้นลงนะครับแล้วก็ทดสอบหมุนทุกจุดข้อต่อของก๊อกเลยนะครับผมหัวก๊อกเนี่ยมันจะปรับโหมดได้สองรูปแบบนะครับที่มันเป็นแบบฟองน้ำครับน้ำออกมาเป็นฟองนะครับแล้วก็เป็นแบบ shower เหมือนฝักบัวทั่วไปนะครับซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะใช้เป็นการบิดที่หัวก๊อกเลยนะครับไม่ได้เป็นแบบปุ่มกดเหมือนของผมนะตัวคันโยกนิ่มนะครับปรับง่ายวัสดุเป็นแบบพ่นสีดำด้านนะครับไม่ค่อยเป็นรอยคราบน้ำเช็ดออกง่ายนะทุกคนโดยรวมแล้วก๊อกแบบนี้ใช้งานสะดวกดีมากเลยนะครับช่วยล้างหน้าล้างมือนะครับล้างอ่างได้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะนำของใหญ่ๆมาล้างได้สะดวกขึ้นด้วยนะครับสามารถสระผมที่อ่างล้างหน้าได้ด้วยนะอันนี้สะดวกมากๆเลยครับผมเหมาะสำหรับใครที่ต้องการก๊อกน้ำใช้งานอเนกประสงค์นะครับปรับทิศทางน้ำได้หลายมุมและต้องการรองรับระบบน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ